อาจจะเลิกเลยก็ได้โดยครม.อันนี้เป็นการให้เกียรติประชาชนนะผมขอย้ำนะ ถ้าถามผมผมทำเองผมเลิกไปแล้ว
แต่เราเนี่ยกลับมาฝ่ายเป็นฝ่ายบอกเลิกเองนะครับมันก็เหมือนกับ เรากำลังทำตามสิ่งที่เขาต้องการ อาจจะไม่ได้ต่อให้ไม่ได้กำหนดที่นโยบายไม่ได้กำหนดพนมเปญแต่เราเนี่ยกำลัง ไหลเล่นไปตามไพ่ของกัมพูชา ครับ
ท่านทูตผมเห็นท่านทูตโพสต์ใน Facebook กล่าวหารุนแรงเหมือนกันนะว่าการทำประชามติเนี่ยที่จะยกเลิก MOU 4344 เนี่ยเป็นการกำหนดนโยบายจากฝั่งพนมเปญหรือเปล่า โอ้โหอันนี้ข้อกล่าวหาร้ายแรงอะไรที่ทำให้ท่านทูตสงสัยแบบนั้นครับ
คือ ถ้าดูตามไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนหลายๆอย่างที่เราดำเนินการตอนนี้นะในแง่ด้านการต่างประเทศเนี่ยมันเหมือนการตอบสนองสิ่งที่ฝ่ายกัมพูชาเขาต้องการคือถ้าเรามาพูดเรื่องใกล้ตัวก็คือ MOU 43 เนี่ย สิ่งที่ทางฝ่ายกัมพูชากระทำอยู่ตอนนี้การละเมิดต่างๆในการพยายามที่จะ เอาไปเล่นนอกกรอบตามเกินกว่าที่ได้มีการตกลงกันไว้อย่างเช่นการพูดว่าจะเอาไปศาลโลกต่างๆซึ่งจริงๆแล้ว MOU 43 เนี่ยมันเป็นตัวที่ล็อกเอาไว้นะเพราะว่ามันบอกว่าเรา ทั้งสองฝ่ายจะต้องมาเจรจากันเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ส่อเจตนาว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ย อยากจะเลิกเพราะว่าเขาทำทุกอย่างที่ไม่ได้อยู่ในตัวที่ได้ตกลงกันไว้นะ แต่เราเนี่ยกลับมาฝ่ายเป็นฝ่ายบอกเลิกเองนะครับมันก็เหมือนกับ เรากำลังทำตามสิ่งที่เขาต้องการนะทีนี้เนี่ย มันมีข้อสังเกตอีกอันหนึ่งว่าถ้าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาอยากเลิกนะทำไมเขาไม่เป็นคนฝ่ายบอกเลิกเองล่ะ ทำไมต้องให้ไทยมาบอกนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยใคร สัญญาอย่างนี้ถ้าใครเป็นฝ่ายบอกเลิกก่อนเนี่ยก็คือฝ่าย ในแง่หนึ่งเนี่ยมันก็คือการคุณกำลังละเมิดสัญญามันก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบล่ะซึ่งกัมพูชาเขาก็รู้เขาถึงไม่ประกาศไงถ้าเขาอยากเลิกจริงเขาประกาศได้เลยเหมือนกันใช่ไหมแต่เขาก็ไม่ประกาศเขา ก็ล่อให้ไทยประกาศก่อนใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผมพูดเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับ อาจจะไม่ได้ต่อให้ไม่ได้กำหนดที่นโยบายไม่ได้กำหนดพนมเปญแต่เราเนี่ยกำลัง ไหลเล่นไปตามไพ่ของกัมพูชาก็ไปเข้าทางฝ่ายเขานะ
คือมันมีนัยยะว่าใครเป็นคนเริ่มต้นบอกเลิกก่อน
ใช่ ตามกฎหมายระหว่างประเทศ
นัยยะในเวทีระหว่างประเทศ
แต่ตามกฎหมายระหว่างประเทศ
เว ลาในอนาคตมันมีปัญหาอะไรกันเนี่ย
ใช่
เฮ้ยคุณเนี่ยเป็นคนเลิก MOU ตรงนี้ก่อนตรงนี้มันมีผลถูกไหมครับในแง่การต่อสู้ช่วงชิงความชอบธรรมในเวทีโลก
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเกิดมันมีปัญหากัน
นั่นหนึ่งประเด็นที่หนึ่งที่เป็นผลที่จะเป็นผลเสียที่ตามมาซึ่งมันจะมีอีก หลายข้ออยู่เหมือนกันที่น่ากังวล
ครับท่านทูตทำไมถึงเดาว่ากัมพูชาต้องการจะเลิกมันพิสูจน์จากอะไรได้บ้างการที่เขาละเมิดเราหลายๆครั้งคือคล้ายๆกับว่า ยั่วยุเพื่อ ให้เราเป็นฝ่ายบอกเลิกก่อน หรือการที่พยายามจะเปิดประตูไปสู่เวทีสากลไปสู่เวทีโลกให้มหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องในพื้นที่ตรงนี้ อะไรคือเหตุผลลึกๆ
ผมว่าทั้งหมดนั่นนะคือที่ สาเหตุหนึ่งที่เกิดการปะทะกันเนี่ยก็อย่างที่เรารู้เขาก็มีการละเมิด หลายครั้งที่ผ่านมาก็มีการประท้วงกันไปแต่การประท้วงเนี่ยบางทีที่เรากำลังพูดเป็นร้อยครั้งเนี่ยบางทีก็เป็นประท้วงระดับท้องถิ่นที่ไม่ได้รายงานขึ้นมาระดับรัฐบาลหรือระดับกระทรวงต่างประเทศก็เป็นอาจจะเป็นทางพื้นที่นะที่เขาประท้วงไปนะครับ นั่นส่วนหนึ่งนะแต่ที่ตอนหลังเนี่ยก็มันก็มีการยั่วยุหนักขึ้นจนกระทั่งนำมาสู่การปะทะรอบแรกก็คือไอ้ที่เขา ขุดคูเล็ตใช่ไหมเข้ามา เราก็ประท้วงไปตอนหลังก็ทะเลาะกันจนกระทั่งมีการ ยิงกันตอนนั้นอันนั้นรอบที่หนึ่งนะ หลังจากนั้นก็เงียบสักพักหนึ่งแล้วก็นำสู่การปะทะแต่ว่าที่อยากจะชี้เห็นก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามใช้ อะไรอ่ะไม่อยากตอบโต้อย่างรุนแรงนะพยายามให้ยังอยู่ในกรอบเจรจาอยู่ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย เขาทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็ อยากจะให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะโดย เพื่อจะได้นำเข้าสู่สหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงซึ่งเขาก็ทำมาแล้วนะทีนี้เขาจะทำยังไงเขาทำยังไงเพื่อจะให้เกิดเรื่องจะทำให้เกิดเรื่องให้โลกสนใจก็ต้องมีการยิงกันมันถึงจะ โลกถึงจะหันมาสนใจเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโลกเขาไม่ได้สนใจผมไปพูดในหลายประเทศนะได้รับเชิญไปเนี่ย พูดเรื่องปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆนะหรือยูเครนอะไรพวกนี้เป็นปัญหาหลักที่เขาสนใจแต่โลกนะเขาไม่มีใครเขาสนใจปัญหาชายแดนเขตแดนไทยความขัดแย้งเขตแดนไทยกับกัมพูชามันไม่ใช่ปัญหาที่โลกเขาสนใจกัน